บัดนี้วันที่18เดือนมิถุนายนพุทธศักราช2568เป็น 6, 68, ปวันที่49ครั้งที่49ที่ข้าพเจ้านายพฤฒิพัฒน์เปียราท่าเสร็จข่าวธรรสิษฐสดศาสตสทายทา,ววา,า,ยายทมศุตรคติเด็นและปัญต่างๆถาวัตเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเจริญบูชาแดกบูวาจะทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งม่นมีสติรู้ได้มีสมาธิรู้ต่อยสำรับพระจันทร์ในบทสดเด็กแต่อเนื่องในเทอบทที่1บทกลับพระรัตนตรัยอรหังสมมาสะบูโถ ปะคะวาผู้ทางภวันตังอภิวาเทมีสวาฆาโตพะคัมภีรธรมโอธรรมังนามาซามีสุปฏิปันโนพะคัมภโตซาวากัสร้างโฟสร้างชังนามามีบทที่สองบทบูชาพระภัยลีพีนาคาลรหั่งสมาสุโพสุจินาปาริณีผูโตผู้ในริทัลามาโนปารมีดิเติสติงยาวัชชีวังอะครับผู้ทางธรรมังสังฆางสารังคัมโตกูเชมีนัตตานาตยังธรรมังจารามิโสธินา โทธิสามมบทสวดชุมหนึ่งทเทวดาสมานตาจากวาเลสวดตะลา,าจากันตูเทวตาสัทธมามมื่อลาชศาสัสนาตุสะกขโมกระทางสัเกเคกะเมจรู้เป็นขีดใสุจะราตเถจะแตนิเควิมาเนทีเประเถจะคาเมตาลุว้วนะคะหาเนเคแหวัตุนิเคเต,ต มมา迦ตุเทวาชรัาวิสเมยสัทัปนาคาติทันตาสติเกยามุนี้ว่าเาว่าจัดนางสาวมสุนันุตทรมสวรรการลอยยมพันตาทรมสวรรดการลอยยามพัทตารรมสวรรการลอยยามพันตาบทที่สี่บทสวดปุพาคณะมกานนโมตัสสะพวะโตรหัโตสัมมาสัพทธัสานโมตัสสะวะโตรหโตสัมมาสัพทธัสานโมตัสสะวะโตรหโตสัมมาสัมพติธัสสะ บทที่ห้าบทสวดเตสะนาคาปัฏฐาพุทธาสระนาคชาติมีธรรมงสระนาคชามีสร้างทางสระัาคชามีพุตธยามปีพุทธงสระนาคชามีทุติยมปีธรรมะสระนาคชามีุติยามปีสร้างทางสระัาคชามีัตติยมปีพุทธาสระนาคชามีตติยมปีธรรมะสระนาคชามีตติยามปีสร้างทางสระัาคชามี บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทีมีสัทหลังอัญญังบุตรเมสัทหลังวรังเอเตนาสัจวัชเชนาสวดทีมีโหตูสัพพทานาทีมีสัทหลังอัญญังธรรมโมเมสัทหลังวรังเอเตนาสัจวัชเชนาสวดทีมีโหนตุสัพพทานาทีมีสัทหลังอัญญังสังโฆเมสัทหลังวรังเอเตนาสัจวัชเชนาสวดทีมีโหตุสัพพทานบทที่เจ็ดบทสวดติละตานาปานามาคาถา พุทธังนะเมรัตตนาภูตัสสาลีรักจีตตังทำมังนะเมรัตตนาภูตัสวิสุทธิสารากสังฆังนะเมรัตตาภูตัสสุสีรักถีทีเอตังนะเมติรัตตานังรัตตานาตยะวะหังสมาสโมสาลีตาวัตถุวิเศษสักูตังอัญโยยายุต่าภูตนะโยเข้าวะสัปปามัตวตังอสุมิตายมหิปิตาเทวะยถาติทันเถเอกังวินาตติตาเลสามารถสภาวะเวนาโลเกกัตหะ กาถาสีจ,จันีเลสจะปาตุภูตังคำมพีละยาวิสัยยังอต,งติชูทัสสะทางวิโยหิปะทิตาชเนหิวิชัญญะลูปังโลกรมิเกหิติกะทันทจุปารับภานียังเกศันติสุทุวิธิตังคาาุนากายาตายานาเมหิเยวะชนะตายาสุวิสุตัมปี สมุปปะัสะตังมานาสีสุทธปะปัสสาธาทานังปุญญติกานะมะสมุตะมะปุณณภูมังสุขาป,ปมุตจานะมุขปะสารานังคตานางภูชาละหิสุป,ประระมังอภิปูเชเนยัางมิพานะสัพสิทธิญายุปนิสันยขัดถังสัมมากิเลสัมมาลโสทังนะสิทธิยาจาสาธูหิอัตถะปุสาเลหุป,ปะเสวะนียัง ปาเนหิจาปีสารนางฆามณียะเววะตัสมาหิตังติละตานางสารนางฆาตามหาลตินทิวังฆาณเนสุนามัส,สมานาปูเชมาจาปิสัสตังสุปัสสนสิตาตัฐานุปาลิจาริยาถัฏฐานตาจาตุญเยนาตัาสุก,กะเตนาสุขีพาเวมูเตเชนาตัสสัจจะสถาปิสุวัติฮุนตูโยเจถาธรรมวินายะอหิปัน ปะมาณปูโตโลกุตลาพิสมายโยนิยโตสุโคนังตัดโสานิสายะจายายายามปิหอนโตรัตถุตาเยปาลิกิตโตสุปัสสาทกาโลบทที่18บทที่8นมัสการสิทธิคาถา โยจักคูมามงคาพราปกาโทสามารถว่าผู้โตสุขะโตวีโมโตมาลัสปัสปาสาวิเิวินิโมจายันโตปาเบสิเขมาแชนายังวีเนยังพุทธทางวัตฏังศีลารซาหนามามีโลกาสานาธจาวีนายกัจจเตชาสตาเตชยาสิทธิโฮโตสัมพันตรายาจาวีนาเสมนตต นโมทัชโยโยวิยะตัสสาสาธูทัสเสสีโลกัสาวิสุทธิที่ม้าคางังนี่ายนี่โกธรรม,มาสาระมรรมสารัสะทาล,สาาลีสาตาวะโหสติกาโลสุจินโนธรรมมังวะลันตังาศีลาสซานามามีโมหะป,ปะทารังอุปาสันตทา,าหังตันเตชะซาเตชะยาสิทธิโหนตูสัพันตลายาจาวีนามเมนตูสัทธม,มัเสานาสุขาตานุโคโยโลกัสะปะปูปะกิเลสะเชตา สันโตสายยางสันติมิโยชาโกจะตวขาตะรำบางวิธิตังกาโลตีสร้างครังว่าหลันตังศีลาซานามามีพุทธานุพุทธทางสามัคคีลาธิติงตันเตชาซาเตชาญสิทธิฮโณตูตับพันตลายาจาวินาอังสมนตู บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐะกะคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะหิสีโนนโมอุตตมะธรรมสัสสวาขาตัสเสวะเตนิธานโมมหาสังฆัสมาปิวิสุทธสีระติทิโนนโมโอมาตายาลาทัสาลาตนาตยาสัสสะทุการนโมโอมากติตัสสะสัสาวะตุตยาสปีนโมกาลปะพาเวนวิขัจันตุอุปัทวานาโมกาลานุภาเวนสวัชิโหตุสัพพทานโมกาลัสเตเชนาวิธีมหิโหมีเตชวา บททีสิบบทสวด